คุณผู้ชมครับ แม่นาคที่อยู่ด้านข้างดินเนี่ย ทันทีที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป คนก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะ ไม่เหมาะสมหรือเปล่า ผมก็ทำไฮไลท์หน้าก็ฝรั่ง จะเป็นแม่นาคได้ยังไง วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยคุณผู้ชม เยอะมากจริงๆครับแต่ว่าภาพที่เราเห็นจากที่ดินติดตามก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เวลาที่ถ่ายทำจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชวนมาคุยกันนะคุณผู้ชม สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจากจักรวงกับดิน Pacharapapon นะครับแม่นาคพระโขนง สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมที่จะลงจอช่องเก้า MCOT HD สามสิบ นะครับเริ่มตอนแรกเนี่ยวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกโมงถึงหนึ่งทุ่มมาค่ำๆเนี่ยมีหลอนนะแม่นาคเนี่ยนะครับแม่นาคคนล่าสุดน้องขวัญอุษามณี ไวทยานนท์คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงมาคุยกันหน่อยนะอ่ะวันนี้ชวนติดตามไปแล้วแม่นาคในความทรงจำของคุณผู้ชมคือใครนะครับเนี่ย เห็นว่าโอเคอยู่นะเอออันนี้ภาพ fitting ก็คืออัดถ่ายถ่ายแบบเออลองเข้า character ถ่ายภาพเพื่อไปตัดต่อเป็นอะไรโปรโมทอะไรต่างๆก็ว่าไป นะเนี่ยทีนี้ภาพที่ถ่ายจริงคุณผู้ชมลองดูภาพนี้นี่ก็เป็นฉากสำคัญที่ดินเออชอบเหมือนกันภาพเป่าเตาทำอาหารนะครับแม่นาคเนี่ย เออดูสิ ก็ไม่ได้มีผมทำไฮไลท์เลยนะคุณผู้ชมภาพนี้เนี่ยแล้วก็อยากจะดูฉากคือดินชอบแบบย้อนยุคไปนะฮะโบราณโบราณก็อยากจะเห็นวิถีตอนนั้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามฉากนี้ด้วยนะคุณผู้ชม เออแล้วก็ยังมีอีกหลายๆฉากซึ่งผู้กำกับของเรื่องนะครับพี่ออสราเมศเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไปสืบค้นข้อมูลหาข้อมูลหาอะไรนะครับที่เขากำกับเรื่องนี้เขาบอกว่าจริงแล้วแม่นาคเนี่ยเป็นคนสวยเพราะฉะนั้นไม่ผิดครับคุณผู้ชมไม่ผิดที่จะเลือกคนสวยมาเป็นแม่นาคเขาหมายถึงน้องขวัญอุษามณีนะครับ ทีนี้ถามถึงฉากสำคัญต่างๆที่มันอยู่ในความทรงจำของพวกเราฉากอะไรบ้างคุณผู้ชมมาบอกหน่อยใต้คลิปฉากอะไรบ้างที่คุณผู้ชมมีความทรงจำเกี่ยวกับแม่นาคฉากเก็บมะนาวไหม มีนะฉากนี้อ่าแล้วอีกหลายฉากเขาบอกว่า มีแต่ว่าเขาจะนำเสนอยังไงเขาบอกมันก็จะมีมุมมองมีการนำเสนอใหม่ๆด้วยเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้หรือว่ามันเป็นความท้าทายครับเพราะว่าแม่นาคเนี่ย คือทำมาแบบหลายเวอร์ชันแล้วทำเยอะมากๆจริงๆเยอะมากๆเอามาทำใหม่เอามาทำกี่รอบคนก็ถามว่าไม่เบื่อเหรอมารีเมคไม่เบื่อเหรอเอามาทำ เยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นว่ามันเป็นความท้าทายของทีมงานของคนที่เขาคิดจะทำเนี่ยคือว่า นี่มัน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอะ เขาจะ เล่ายังไง มุมมองใหม่ๆที่เขาบอกอะมันจะมีอะไรแปลกใหม่เพราะว่าเราก็ รู้เรื่องจนแบบยับจนพุนแล้วอะ เออเขาจะเล่ายังไง อันนี้น่าติดตาม แม่นาคที่บอกว่าตะกี้นอกจากฉากเป่าเตาทำอาหารแล้วนะมีอีกฉากหนึ่งอันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าผมเนี่ย ไม่ได้มีการทำไฮไลท์หรืออะไรเลยนะเออเวลาไปถ่ายจริงแล้วบรรยากาศก็คือแบบดีมากอยากดูแล้วอะอยากดูแล้วอะคุณผู้ชมพูดถึงพี่มากนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผมของแม่นาคให้ดู เออพี่มากก็คือน้องนิวชัยพลนะครับเห็นป่ะอ่ะน้องนิวก็ลูกครึ่ง แล้วน้องนิวอ่ะเล่นละครแนวนี้เล่นหนังแนวนี้มาก็เยอะนะครับเออย้อนยุคพีเรียดพื้นบ้าน ก็ไม่เห็นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เลยคุณผู้ชมดูดูฉากนี้ดูฉากนี้นะครับคุณผู้ชมจะคุ้นเคยจะคุ้นชินกับ สิ่งที่แม่นาคพูดก็คือ พี่มากขา อย่างนี้ใช่ไหม มาทั้งขามาทั้งเข่าเลยคุณผู้ชมอ่ะดูพร้อมกันครับ เจ็บนะเนี่ย เจ็บนะมาทั้งขามาทั้งเข่าเนี่ยเจ็บ อ่ะแล้วดูใกล้ๆฉากนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวจะเห็นผมแม่นาคด้วยฉากเดิมนี่แหละ อืม เจ็บนะอย่าไปทำตามนะคือพี่มากขามาทั้งขามาทั้งเข่าอย่างที่บอกแล้วเห็นว่าผมแม่นาคอะ ไม่ได้มีทำไฮไลท์นะเนี่ยตอนถ่ายจริงๆนะนี่คือตอนถ่ายจริงๆนะครับก็มีภาพเผยแพร่ออกมา ฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะครับคือโอ้คือพี่มากนี่ก็กระโดดสูงสูงมากๆจริงๆเลยนะครับเห็นบรรยากาศแล้วนะครับของการถ่ายทำแล้วเนี่ยว่าน่าดูมากๆนะครับซึ่งแม่นาคนะครับกับน้องขวัญอุษามณีก็เป็นแม่นาคเวอร์ชันล่าสุดจริงๆอย่างที่บอกว่ามันเยอะมากจริงคุณผู้ชมมีความทรงจำของแม่นาคเรื่องอะไรหรือว่าจำแม่นาคคนไหนได้ก่อนหน้านี้มาคุยกันได้นะครับและอยากจะพูดถึงน้องขวัญก็ได้นะถ้าให้ดินพูดนะครับ มันมีมีอะไรล่ะเอาภาพยนตร์ก่อนภาพยนตร์ดินจะนึกถึงเวอร์ชั่น พี่ทรายเจริญปุระกับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับชื่อเรื่องอะไรนางนาคปะเออนี่ได้ไปดูในโรงอันนี้คือจะแตกต่าง จากหลายๆเวอร์ชันที่ดินดูคือว่าผมสั้นเนาะ แล้วก็ล่าสุดอันนี้หลายคนน่าจะได้ดูเพราะมีความตลกด้วยนะครับก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ น้องมาริโอกับน้องใหม่ดาวิกาโฮเน่นะครับเป็นพี่มากพระโขนงอันนี้ก็ตลกก็เล่าสนุกครับส่วนถ้าเป็นละครช่องเจ็ดก็เป็นพี่อัมพัชราภากับพี่พีททองเจือนะครับนี่คืนนี้ก็หลอน นี่หลอนหลอนจริง ช่องสามก็จะเป็นพี่น้ำฝนกุลณัฐกับพี่ต๊อกสุภกรนี่ก็หลอนเหมือนกันก็ได้ดูเหมือนกัน นะครับ เป็นละครเวทีก็จะเป็นพี่นัทมีเรียกับพี่อาร์เดอะสตาร์อันนี้คือส่วนที่ เล็กน้อยแล้วดินจำได้นะจริงๆคือมันเยอะมากเยอะหลายเวอร์ชั่นทำเยอะมากหลายช่องด้วย ส่วนนี้คือล่าสุดน้องขวัญอุษามณีน่าจะเป็นละครเรื่องแรกที่เราจะได้ดูหลังจากที่เขาออกจากช่องเจ็ดนะครับ จริงออกจากช่องเจ็ดก็มาต่อมาต่อสัญญาที่ พี พี ที วี เนาะแต่ว่า พี พี ที วี ก็มีละครมีอะไรถ่ายนะแต่ว่ายังไม่ได้ดูยังไม่ได้ออกอากาศเพราะฉะนั้นอันนี้ถ่ายแล้วมีกำหนดลงจอแล้วนะครับที่ช่องเก้า MCOT HD สามสิบ สิบสอง มีนาคมอ่ะขออภัยสิบสอง มิถุนายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวมารอดูไปด้วยกันนะครับดินว่าจริงๆแล้วอะ สุดท้ายแล้วเราไปวัดกันที่เวลาเขาแสดงเวลาที่เราดูว่าเขาถ่ายทอดออกมายังไง มากกว่าตรงนั้นน่ะมากกว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าจริงนักแสดงหลายคนหลายคนนะก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้ไม่เหมาะสมหรือเปล่านั่นนี่แต่ว่าเวลาแสดงออกมาแล้วว่าเฮ้ยเขาเข้าถึงบทบาทเขาสามารถถ่ายทอดออกมาได้ได้ดีมากๆนี่คือโดยส่วนมากนะ เดี๋ยวอันนี้ต้องไปรอดูแล้วค่อยว่าอีกทีในตอนนั้นแต่ว่านี่ก็เชื่อมั่นในฝีมือของน้องขวัญอุษามณี นะครับเพราะว่า ส่วนตัวจากที่ติดตามอ่ะว่าเขาเป็นคนหนึ่งเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แสดงดีมากๆดีมากๆจริงเดี๋ยวไปรอดูอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทที่มีความท้าทายกับเขาแล้วเป็นบทใหม่ๆที่เราน่าจะได้เห็นน่ะ ว่าเวลาเป็นนักแสดงอิสระมันเราจะได้เห็นอย่างเงี้ยเห็นนักแสดงเขาเหมือนกับก้าวไปอีกขั้นหนึ่งคือเขาได้บทที่มันมีความหลากหลายมากกว่าเดิมที่เราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไหมครับนี่คือแม่นาคพระโขนง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราจะติดตามไปด้วยกันกับช่วงละครพื้นบ้านละครจากจักรวงนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะอย่าพูดอะไรเต็มที่เลยสำหรับแม่นาคนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้ทินฝากด้วยนะครับจริงๆก็พูดมาหลายคลิปแล้วนะครับกับช่องรีวิวกรุงเทพนะครับรีวิวแบงคอกคุณผู้ชมที่อยากติดตามเรื่องราวในกรุงเทพนะครับเรื่องราวของสถานที่บุคคลและของกินนะครับดินก็จะพาไปนะครับแล้วก็อาจจะมีความพิเศษหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นด้วยไปกดติดตามรอได้นะครับเนี่ยรีวิวกรุงเทพจริงประเดิมไปแล้วนะครับกับเจ็ดจุดถ่ายรูปพระพุทธธรรมกายเทพมงคลพระวัดปากน้ำที่อูเขาแชร์กันเยอะนะในกรุงเทพอะหลายคนก็ไปถ่ายคุณผู้ชมไปตามรอยได้อันเนี้ยคือดินนำเสนอในมุมที่ว่าถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือได้เลย นะครับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าอาจอย่าลืมนะวันทองก็ยังติดตามอยู่ สวัสดีครับ